แพทริค ปวริศเคลื่อนไหวทันทีหลังเบสท์ รักษ์วนีย์อันฟอลลบรูปเกลี้ยงไอจีค่ะกำลังเป็นที่จับตามองหนักมากสำหรับสถานะระหว่างเบสท์ รักษ์วนีย์และแพทริค ปวริศหนุ่มคู่จิ้นรายล่าสุดหลังอยู่ดีๆฝั่งสาวก็ลบรูปคู่และอันฟอลฝ่ายชายแต่ในส่วนแพทริกนั้นก็ยังคงติดตามอยู่ล่าสุดเรื่องราวยิ่งคุกรุ่นมากขึ้นค่ะเหตุงานที่ทั้งคู่มีกำหนดจะไปออกรายการแฉนั้นผลสรุปก็คือทางด้อมแพทริกก็ได้แจ้งว่ามีการยกเลิกแล้วเหลือแต่ทางเบสที่จะไปออกรายการซึ่งในกระแสบางส่วนก็มีทั้งโจมตีและสงสัยในหลายๆอย่างว่าจะเป็นเบสจับได้หรือเปล่าว่าแพทริกมีสาวอื่นซึ่งส่วนสุดท้ายแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังจากปากของสาวเบสอีกทีนั่นเองค่ะ